สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆ เข้าสู่ช่องแม่บุญเพ็ง ชาแนลค่ะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะคะ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งเห็ดตับเต่าเนาะ ยายน้อยไปเก็บเห็ดตับเต่ามาค่ะ ไปเก็บอยู่สวนนั่นข้างหมู่บ้านนี่ค่ะ แต่ว่าเฮาไปเก็บอยู่สวนเพิ่น แต่เฮาก็บ่ได้เก็บฟรีๆ เนาะ เฮาก็ซื้อเอา คันซื้อตามตลาดนี่โลหนึ่งประมาณ 300 บาท แต่ว่าเพิ่นขายให้ 80 บาท ยายน้อยเลยเหมามา พี่น้องเบิ่งเด้อ สิพาพี่พาน้องเบิ่ง แล้วก็สิแกงแซ่บๆ สู่พ่อใหญ่ประสานกิน นี่ค่ะ ทั้งเบิด 6 กิโลเนาะ มื้อนี้ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งนี่ประมาณ 5 ขีดค่ะ ดอกหนึ่ง 5 ขีด แต่มีดอกหนึ่ง มันมีอยู่ดอกหนึ่งอะค่ะ เกือบกิโลนะคะ ถ้าเป็นภาษาภาคกลางเขาก็จะเรียกเห็ดตับเต่าค่ะ แกง ถ้าทางอีสานนี่คือจะแกงเปอะ เหมือนแกงหน่อไม้เนี่ยค่ะ เหมือนแกงหน่อไม้ นี่ค่ะ เครื่องแกงก็จะมีอยู่แค่เนี้ย มีปลาร้า พริก กระเทียม พริก หอมแดงเนาะ ใบแมงลัก แค่เนี้ยค่ะ มา สิทำการแกงได้บัดนี้ ก่อนอื่นเราก็มาเอาอัน เป็นดิน มันสิมีดินเนาะในนี้เนาะ มีดินแต่ว่ามีบ่หลายค่ะ โอ้ย เก็บม่วนคัก แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะค่ะ เพราะว่ามันมืด ไป 6 โมงแลงแล้ว นี่ค่ะ เอาออก เอาออกเสร็จแล้วเราก็จะไปล้าง นี่ค่ะ ล้าง เอาเกลือใส่ในน้ำ แล้วก็เอานี้แช่ลงไป ล้าง ล้าง ล้างเป็น ดินมันจะไม่เยอะค่ะ เนี่ย มีอยู่หน่อยเดียว เราตัดออกไปเลย ดอกใหญ่มาก ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่ง อยู่ในกรุงเทพเนี่ย เขาเรียกเห็ดกรุงเทพ เห็ดเนี่ย ถ้าเกิดว่ามีสารเคมีนี่เขาจะไม่เกิดเลยค่ะ ถ้ามีพวกยาฆ่าหญ้าเนี่ย ไปฉีดใกล้ๆ เนี่ย เขาจะไม่เกิดเลย เพราะฉะนั้นกินได้สบาย เห็ดเนี่ยมันจะไม่มีสารเคมี ขนาดเวลาเราไปเก็บเนี่ย ถ้าเราฉีดน้ำหงน้ำหอมเนี่ย มันก็จะฝ่อไปเลย เห็นเจ้าของสวนเขาบอก นะคะ โอ้ย ร้อน อากาศร้อนมาก ดอกนี้ดู แต่ดอกนี้รู้สึกจะบาน บานละ โอ้ย นี่ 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 เจ้าเทียบใส่กับหน้าเขาดูพุ่นน่ะ หน้าเห็ดกับหน้าคนใหญ่พอๆ กัน โอ้โห เสร็จแล้วก็จะไปแช่น้ำเกลือ แช่น้ำเกลือนี่คือให้พวกดินมันหลุดง่าย แต่ถ้าเป็นทางอีสานก็จะเรียกว่าเห็ดเผิ้งทาง แต่ว่ามันจะไม่ดอกใหญ่ขนาดนี้ บางที่อะนะ บางบ้านก็จะดอกเล็ก มันมีหลายพันธุ์ของมัน อันนี้ทางภาคกลางเขาจะเรียกเห็ดตับเต่า เห็ดตับเต่าขึ้นอยู่ริมเถาย่านาง นี่แหละ ที่เขาร้องว่าเห็ดตับเต่า บ้านเฮาเอิ้นเห็ดเผิ้ง พี่น้อง เบิ่งนี่ ดอกนี้คือสิแม่นเกือบโลพุ้นละ หนักนำเด้ เว้ย เบิ่งนี่ โอ้โห โอ้โห ออนซอน โพดโพ บางคนก็คิดว่าเอาเนี่ยไปปลูกแล้วมันจะขึ้น ไม่ใช่ค่ะ ยายหน่อยลองถามเขาละ เนี่ย สปอร์มันจะขึ้นตามนี้ ถ้ามันแก่ ถ้ามันแก่ ดอกแก่ๆ น่ะ สปอร์ก็คือเชื้อของมันอาจจะอยู่ตามเนี่ยค่ะ ไม่ใช่อยู่ตาม ไม่ใช่อยู่ตามต้นมัน เขาเรียกอะไร มันจะอยู่ตามขามัน ขาเห็ด คันบ้านยายหน่อยเอิ้นขาเห็ด อันนี้ดอกเห็ด มันสิอยู่ในดอกนี่ค่ะ เนี่ย มันแก่มานะ เฮาเอาไปปลูกนะได้ ปลูกไว้ใต้ต้นทองหลางค่ะ ไว้ต้นหมากหว้าบ้านเฮา เดี๋ยวถ่าเบิ่งตอนแกงเนาะค่ะเนาะ มา บาดนี้ ทำการล้างเทื่อละดอก ล้างง่ายๆ ค่ะ มันบ่มีดินหลาย นี่นะ ดอกใหญ่ ใต้ต้นทองหลางนะ ถ้าใครมีสวนในแถวกรุงเทพฯ เนี่ยค่ะ ถ้าใครมีสวนหรือว่าบ้านอยู่ใกล้ป่าต้นทองหลางค่ะ ไปดูเลย ถ้าฝนตกใหม่ๆ ฝนตกใหม่ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มันก็ขึ้นเลย เราแช่น้ำเกลือไว้สักพักหนึ่งแล้วก็มาล้างออก ทีนี้เราทำผ่าเป็นชิ้นๆ นะสิ อู้ แม่ลวก ดูข้างใน แช่น้ำ เพื่อว่า เผื่อมันมีเศษดินตรงนี้มันก็จะได้ออกให้หมด เพราะมันดอกใหญ่ตามซอก ลืบ เอ้ย ตามซอกหลืบเนี่ย เผื่อมีแมลงแมลงค่ะ เราก็จะได้แช่ล้างอีกรอบนึง เดี๋ยวจะชำแหละดอกนี้ให้ดู มันจะกรุบๆ นะคะ เวลากิน ถ้าคนชอบก็จะบอกว่าอร่อย ถ้าคนไม่ชอบก็จะ มันจะกลิ่นแรง มันจะกลิ่นแรงหน่อย แต่อย่างลุงประสานก็บอกว่ามันหอม ค่ะ ผ่าเป็นชิ้นๆ แล้วเราไปแช่น้ำอีกทีนึง เต็มเลย
หนึ่งคือสายอะไหล่นะฮะ ต้องเย็บถูกต้องตามมาร์คที่กำหนดนะครับผม ก็คือระยะช่วงนี้ ระยะช่วงนี้ต้องตาม
ระยะ
ใช่ครับ
ผมเข้าใจถูกไหม ก็แปลว่า
6 กิโลจะต้มไว้หมดเลยค่ะ เนี่ย
ใช่ครับ ก็จะไม่ได้ตามมาตรฐานครับ
แล้วเทคนิควิธีการเย็บอะครับ มีผลไหมของพวกนี้
มีครับ วิธีการเย็บก็ห้ามเย็บทับซ้อนกันนะครับผม แนวเย็บต้องไม่มีหลายเส้นครับ คือต้องเย็บผ่านไปเลยครับ
ตามที่ผมเข้าใจก็คือว่าต้องเดินฝีเข็มครั้งเดียว
ใช่ครับ
เพราะว่าถ้าเย็บซ้อนกันมันจะแน่นขึ้น
ใช่ครับ
เส้นด้ายมีผลไหม
เส้นด้ายต้องมีผลครับ เส้นด้ายต้องใช้เส้นด้ายตามมาตรฐานที่โรงงานกำหนดไว้ครับผม
เนี่ย ถ้าฝนตกอีกสักรอบหนึ่งเดี๋ยวมันก็จะออกอีก ถ้าไปเก็บตอนกลางวันแดดๆ อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะถ่ายให้เพื่อนๆ ดู แต่เที่ยวเนี้ยไปเก็บแล้วมัน 6 โมงแล้ว มันเริ่มจะมืดแล้ว เข้าไปในป่าแล้วมันมืด ถ่ายออกมามันจะไม่สวย ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูอะค่ะ
ขั้นตอนการทำเยอะอยู่พอสมควรครับ อันนี้คือเหตุผลหนึ่งเลยว่าทำไมลุงถึงเลือกมาที่ไอมุกิ ที่ลุงมาทำอันเนี้ยมันจะได้ออกอีสานว่า ผมว่า
โอ้ย ล้นกะละมังแล้ว
ก็เลยอยากจะถามว่าเวลา เจอปัญหาอะไรบ้างครับ
ก็มีเรื่องชิ้นงานเสียหายมาครับผม แล้วก็ชิ้นงานแอร์แบ็กถูกตัดมาครับ จะแจ้งลูกค้าก่อนดำเนินการทำต่อ
ตามที่ผมเข้าใจก็คือว่าเขาจะทำเบาะที่อยู่มาก่อนลูกเบาะที่อยู่มาก่อน แล้วก็ตัดโดยที่ลูกค้าไม่รู้ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาทำที่ไอติแล้ว อยากจะให้ทำให้มันเหมือนเดิมอะเรามีทางเลือกได้ไหม
อันนี้ก็แจ้งลูกค้าให้ดำเนินการสั่งชิ้นงานเบาะตัวนี้จากโรงงานเข้ามาครับ
ต้มแล้วเวลามันมีฟองขึ้นมาเราต้องตักฟองทิ้งค่ะ
เย็บชิ้นงานใส่โรงงานใหม่ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็แสดงว่าถ้าลูกค้าหาเองก็ได้ หรือว่าถ้าเกิดลูกค้าอยากจะให้ทางไอติหาของให้ก็ได้ โอเคครับ
น้ำไม่ต้องใส่มาก
รถที่มีตัวอุ่นเบาะมันจะมีขดลวดไฟฟ้าแบบนี้นะ ดูอย่างเบาะด้านหลังจะไม่มีนะ
เกลือไปไหนเอ่ย
และตัวนี้คือกล่องตัวระเบิดของไฟแอร์แบ็กด้านหน้ามีด้านหลังไม่มีนะ ให้ดูนะครับว่าการเบาะ
ใส่เกลือลงไป
เห็นไหมครับฟองน้ำมันจะ
แล้วก็ตั้งไฟเลย เดี๋ยวเวลาแกงเดี๋ยวจะ
ทำให้ดูหน่อย
เอาให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะคะ
ที่
พอเราตัดเป็นท่อนๆแล้ว ล้างเรียบร้อยแล้วแล้วก็มาต้ม อันนี้คือต้มละ ตัวนี้ต้มละ คือมันเยอะจัดก็เลยทำเป็นสองหม้อ
นอกอย่างเช่น
นี่ค่ะ ต้มนี่เป็นฟองๆนี่เราต้องตัดทิ้งค่ะ ได้สองหม้อใหญ่ๆ6 กิโลหม้อละ3 กิโลโอ้โห หลังจากเราต้มแล้วเราก็จะมาโขลกเครื่องแกงค่ะ ไม่มีอะไรมากก็จะมีอยู่พริก ตะไคร้ หอมแดง มะขามเปียกค่ะ แล้วก็ปลาร้า เน้นปลาร้าต้องปลาร้าแซ่บนัวกับครัวยายหน่อยนะคะ แล้วก็โขลกรวมกันไปเลย ใส่รวมกันแล้วก็โขลกไปเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ไม่ต้องละเอียดยิบเพราะเครื่องแกงเปิดนี่มันจะประมาณอย่างเงี้ยหยาบๆเดี๋ยวเราไปแกงกันเลยค่ะ แกงกันทีนี้ใส่พริกลงไปเพราะว่าเห็ดเราต้มไปประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วค่ะ เราก็จะใส่พริกไปเลย ลืมให้ดูเนี่ยพริกที่ตำไว้เมื่อกี้เนี่ยใส่พริกไปเลย เสร็จแล้วเราก็ตามด้วยปลาร้า ปลาร้านี่เน้นเป็นตัว โอ้ยแดดส่องหน้า เน้นเป็นตัวอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรากรอง แต่ว่ามะขามเปียกใส่ไปแล้ว นี่ ใส่ปลาร้าเยอะๆ เน้นปลาร้าเยอะๆ เราจะไม่ใส่น้ำปลา มันจะได้กลิ่นหอมของปลาร้า แดดก็ส่องตา ปิดม่านลงก่อนพี่น้อง เออ ปลาร้าก็จะเป็นปลาร้าของยายหน่อยเองค่ะ ปลาร้าของแม่บุญเพ็งเองค่ะ นี่ ปลาร้าแซ่บนัวกับครัวยายหน่อย รอเดือด หอมมาแล้ว หลังจากนั้นเราก็ใส่ผงเสริมความสวยความงามลงไปค่ะ บ่ใส่บ่ได้ มันผิดประเพณี <laughs> ซิม ซิมเบิ่งบัด โอ้โห เปรี้ยวนิดๆ เค็ม เผ็ดหน่อยๆ โอ้โห แซ่บ แซ่บแล้วค่ะพี่น้อง ขั้นตอนสุดท้ายก็สิใส่ใบแมงลัก ใบผักติ้ว ฟาดลงไป ปิดไฟบัด เฮ้ย แซ่บอย่างคักค่ะ เบิ่งเด้อพี่น้อง สิพาเบิ่งเด้อบัดนี้ พุ้น สุเจ้าเบิ่งแหน่ เบิ่งนำข่อยแหน่พี่น้อง พุ้นน่ะ เฮ้ย จะแซ่บคัก พุ้น ผู้ถ่ากินก็ยิ้มปุยๆ อยู่ เอาละ เดี๋ยวเราไปชิมนำกันค่ะ เว้าไทย ศัพท์ไทยศัพท์ลาวเด้อพี่น้องเอ้ย สิตักให้เบิ่งแล้วบัดนี้ ปุ่นสวดจุ่มกุ่มอยู่ บ่ทันได้อันต้ม อันนั้นเดี๋ยวสิต้มเข้าตู้เย็นไว้ แต่ว่าแม่ยายน้อยยังสิบ่ทันกินดอก มันฮ้อน เดี๋ยวให้พ่อใหญ่ประสานกินก่อน ลาวกินจนดากสวด เดี๋ยวจะมันลาวอยาก เอาไปเก็บยุงกัดหัวข่อย มันยังมีอีกอยู่ค่ะ เดี๋ยวสิไปเก็บอีกอยู่ บ่กล้าซิมเด้อค่ะ ขออภัยหลายๆ ย้านมันลวกปาก ไป เอาไปกินกันเลย